สวัสดีครับผม นี่พามาเบิ่งบ่อปลาครับ เบิ่งระบบอ่า เติมออกซิเจน ปลามันขึ้นมาซ้อครับ ขึ้นไปสิให้หัวอาหารมัน เบิ่งบรรยากาศครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนมิตะ ก้อนเมฆนี่ครับผม ฝนทำท่าสิตกอีกแล้วนะครับ อันนั้นคือเขาใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงตัวนี้จะเป็นแผงแบบอ่าโมโนนะครับผม จะผลิตกระแสไฟฟ้า ได้ดีนะครับผมขอแค่มีแสงมาตกกระทบนะครับบ่ว่าสิเป็นแสงหน่อยแสงหลาย สิอ่า ให้กำเนิดกระแสไฟฟ้าได้นะครับ แตกต่างกับอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบโพลีแบบนั้นนั้น ถ้าแสงบ่พอนะครับผม ก็สิบ่สามารถมาปั่นอ่ามอเตอร์เพื่อที่จะเติมออกซิเจน ให้น้ำได้นะครับ ปีใหม่ลงไปปลาขึ้นมาเต็มเลยครับทีนี้ นี่คือข้อดีของแผงอ่าโซลาร์เซลล์แบบโมโนนะครับผม ขนาดว่าฟ้าครึมๆทำท่าว่าฝนสิตกนะครับผมมื้อนี้ เครื่องมือแล้วผมนี่ก็เที่ยงแล้ว ยังบ่มีท่าที่ว่า สิมีแสงแดดเลยนะครับ ก็ มาถ่ายให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ผู้ใดสนใจที่ใช้วิธีนี้นะครับ ผู้ใด มักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ